ต้าห์อู๋ออฟโรด นำทีมศิลปินจัดเต็มแบบอันลิมิตณสยามพารากอน สยามพารากอนร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.ตอกย้ำความเป็นศูนย์กลางการช้อปปิ้งระดับโลกที่ครองความเป็นที่หนึ่งในใจหรือ Top of Mind ของลูกค้าชาวไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติ จัดงานฉลองเทศกาลแห่งความสุขส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ สยามพารากอน The Magical Countdown Celebration 2025 เปิดเวทีเคาน์ดาวน์สุดยิ่งใหญ่จัดเต็มมหกรรมความบันเทิงจากเหล่าศิลปินชื่อดังระดับ A-list ร่วมมอบความสุขความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2567 ณ พาร์คพารากอนศูนย์การค้าสยามพารากอน เปิดเวทีเคาน์ดาวน์สุดยิ่งใหญ่ด้วยความสนุกจากนักร้องสองหนุ่มเพื่อนซีอารมณ์ดี ป๊อปปองกูลและโอ๊ตปราโมทย์ปาทานที่ขนทั้งเพลงเพราะ และมุกสนุกสนุกมาเรียกเสียงหัวเราะและรอยยิ้มจากแฟนๆ ก่อนส่งต่อเวทีให้กับต้าห์อู๋พิทยาแซ่ฉัวและออฟโรดกันตพลจินดาทวีผล เสิร์ฟความฟินผ่านผลงานเพลงที่สะท้อนตัวตนของทั้งคู่ออกมาได้อย่างน่ารัก และปิดท้ายเวทีแบบเดือดๆจากโชว์ของแรปเปอร์หนุ่มสุดเท่ URBOYTJ โชว์ที่ช่วยกระตุ้นอะดรีนาลีนให้หลั่งแบบเต็มสูบ ก่อนส่งแฟนๆ กลับบ้านด้วยความสุขเพื่อเตรียมความพร้อมพบกับความมันที่รออยู่อีก 2 วันที่เหลือ วันที่ 30 ธันวาคม 2567 เวลา 19 นาฬิกา 20 นาฬิกา 21 นาฬิกา เพิ่มดีกรีความฮอตไปกับวีวิโอเลตวอเทียก่อนจะพบกับความมันแบบฉุดไม่อยู่กับเกตซึโนวาและปิดค่ำคืนด้วยเสียงเพลงเพราะๆจาก NONTTANONT วันที่ 31 ธันวาคม 2567 เวลา 18.00 ถึง 24.00 น.ฉลองแบบข้ามปีกับมหกรรมความสนุกแบบจัดหนักจัดเต็มจากทัพศิลปินชื่อดังระดับ A-list อาทิ ETC ปามี่ พาราดอก เปเปอร์ PLANE ปอนนราวิทย์เลิศรัตโกสุม ภูวินตั้งศักยืน เจมินาย นรวิทย์ทิติเจริญรัก โฟร์ณัฐวัฒน์จิโรธิกุล และ BODYSLAM โดยจัดงานภายใต้มาตรการดูแล รักษาความปลอดภัยอย่างเข้มแข็งและพิเศษสุดในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ศูนย์การค้าสยามพารากอนขยายเวลาเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 9:30 น.ถึงเที่ยงคืน เตรียมพบความพิเศษในช่วงเทศกาลแห่งความสุขแล้วนับถอยหลังเข้าสู่ศักราชใหม่ในงาน สยามพารากอน The Magical Countdown Celebration 2025 ณ พาร์คพารากอนสยามพารากอน โดยสามารถติดตามรายละเอียดและวิธีการเข้าร่วมกิจกรรมได้ที่ Facebook สยามพารากอนและ ONESIAM Super App ตอกย้ำความเป็นศูนย์กลางการช้อปปิ้งระดับโลกที่ครองความเป็นที่หนึ่งในใจหรือ Top of Mind ของลูกค้าชาวไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติ จัดงานฉลองเทศกาลแห่งความสุขส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ สยามพารากอน The Magical Countdown Celebration 2025 เปิดเวทีเขาดาวสุดยิ่งใหญ่จัดเต็มมหกรรมความบันเทิงจากเหล่าศิลปินชื่อดังระดับ A-list ร่วมมอบความสุขความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2567 ณ พาร์คพารากอนศูนย์การค้าสยามพารากอน